เจ็ดครอบครัวคุณปรียาเปรมจิต
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สำนักสงฆ์ป่าเขารัง
และคำสอนญาติมิตรนะ
จังหวัดกำแพงเพชร
แปดคุณแม่สมศรีเพ็งพานิชครอบครัวญาติมิตรแล้วก็
เรามาทำบุญทอดกฐินกัน
อดีตสมาชิกวุฒิสภาว่าที่ร้อยตรีก็ถือว่าเป็น
สำนักสงฆ์ป่าเขารัง เป็นสถานปฏิบัติธรรม
ไวยาวัจกรผู้ที่สนับสนุน
อยู่ในคลองลานวัฒนา
สำนักสงฆ์เขารังมาตั้งแต่ต้นอนุโมทนา
และอยู่ห่างจาก อุทยานแห่งชาติคลองลาน
สิบสองคณะญาติธรรมปะปากยอสำนัก
น้ำตกคลองลาน ประมาณสามกิโลเมตร
เพชรขอทุกท่าน
ครับ
สิบสามคณะญาติธรรมคลองลานทุกท่าน
สวัสดีครับ ทำอะไรทานครับเนี่ย
น้ำยาขนมจีนค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ วันนี้เรามาออกโรงทานกันที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
เฮ้ยขี่ลอตเตอรี่มาแบบไหนวะ
อะไรเหรอ
จะซื้อแมวมา
กล้อง
ใหญ่ ในสมัยก่อนโน้น พระภิกษุสงฆ์ที่ต้องการจะไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า จากเมืองปาฐาจะไปเมืองสาวัตถีพระพุทธ ตุยามปิมายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจ ศีลานิยาจา มะ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะ นิมนต์พระคุณเจ้าได้รับประทานของที่ทาง
ครับ